ทำแหอวนครับ
ไม่แล้วค่ะอันนี้ทำแหอวนใช่
ทำจากแหอวน
อย่างแรกขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆที่แบบให้เกียรติมางาน พวกเราในวันนี้ค่ะ ก็ยินดีว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เป็นการเปิดตัวเป็นคอลเลกชัน
คอลเลคชันใหม่
ใหม่
ใช่ค่ะ คือวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราเริ่มใช้ขยะจากท้องทะเลเนาะก่อนหน้านี้เราใช้ขยะที่อยู่บนบกก็คือพวกฝาน้ำพลาสติก
อืม
พวกช้อนส้อมพลาสติกที่เป็นขยะกำพร้าอะค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราใช้ในเรื่องของแหอวนที่อยู่ในทะเล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคอลเลกชันที่อันนี้มาจากแหรีไซเคิล 100% เลยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นสีค่อนข้างดำหน่อย
ดำอม
อืม
แต่ของ
เขียว
ดำคมเขียวใช่
ครับ
หมายถึงว่าเราไปหามาจากชาวประมงตามท้องถิ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เลย ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือเรามีการจับกับ partner ที่เขาก็จะไปเก็บแหเนี่ยแหละที่อยู่ในชาวประมง
อืม
ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยค่ะ
อืม
คือเราเองอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆชาวประมงอ่ะเขาใช้แหกันแค่ประมาณ 2-3 เดือน แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อืมอ๋อ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะแหเนี่ยมันเป็นขยะที่มันค่อนข้างเยอะที่ต้องเก็บกลับมาแล้วก็ทำประโยชน์ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่จริงๆแฟชั่นเป็นแค่จุดเล็กๆค่ะ
อืม
อืม
แรงบันดาลใจที่เรามาจับตรงเนี้ยคืออะไรอะคะทำไมแบบเออ ขยะทะเล
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วอ่ะไปขอพูดเลยว่าด้วยอาจจะคนใกล้ตัวไปด้วยเนาะมีทั้งพี่สาวและพี่ชอน
อืม
<laughs> คือเขาก็จะแบบพูดในเรื่องของสิ่งที่เราต้องทำแบบให้เป็นประโยชน์ด้วยไม่ใช่แค่จากแฟชั่นอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็คุยกันว่าพี่ชอนเองอะค่ะเขาเป็นคนทำในเรื่องของวิดีโอลงคือไปบอกเขาว่าอะไรนะบอกว่า
อ๋อ
พี่อยากให้ไปถ่ายใต้น้ำให้ดูมากเลยว่าแหพวกเนี้ยมันเป็นขยะแล้วมันไปทำร้ายปลาขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม เออ
เขาก็เต็มที่มากๆกับในเรื่องของการแบบทำ documentary ขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆแหกับอวนเนี่ยมันสามารถทำอะไรต่อยอดได้เยอะมากเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
อืม
ก็เลยคิดไอเดียเป็น
คือ อืม
คอลเลคชันนี้เลย
ใช่จริงๆแรงบันดาลใจมาจากการที่พี่พัชราเองเราอยากจะสร้างประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันเพชรไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นการสร้างประโยชน์แบบใหญ่หลวงเนาะแต่เพชรเชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
อืม อืม
แล้วก็เป็น another step ที่ดีที่เราสามารถที่จะแบบ ต่อยอดได้
เออ
อืม
คุณสามีแบบ support แบบในด้านของแฟชั่นเพื่อสิ่งแวดล้อมของภรรยาไงบ้างคะ
ยังไงบ้าง
<laughs> จริงๆออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้ถนัดเรื่องแฟชั่นนะครับจริงๆสิ่งที่ถนัดมากที่สุดตลอด
อืม
4-5 ปีที่ทำมาก็คือเราบริษัทของเรานะทำพวกสารคดีทำโฆษณาฉะนั้นวิดีโอของแบรนด์พิพัชราทุกตัวมันก็ผ่านกระบวนการที่
อืม
คุยกับคุณเพชรมาก่อนแล้วว่าอยากจะนำเสนอแบบนี้เราอยากให้เชิง
อืม
educate คนแบบนี้
อืม
แต่ก็ก่อนหน้านี้ครับก็คุยกับคุณเพชรว่าเราเล่นพลาสติกที่เป็น on earth มาละเราอยากเล่นอะไรที่มัน develop มากขึ้นก็เลย
อืม
ได้ข้อมูลจากตัวพี่สาวอย่างคุณทัพทิมก็คือพี่สาวคุณเพชรเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของแหอวนที่เป็นขยะที่เป็นปัญหานมนาน ก็เลยลอง develop ดูว่าลองเล่าเรื่องแบบนี้ไหมซึ่งตัวฝั่งก็เลยแบ่งเป็น3ขา
อืม
ฝั่ง sustain ก็เป็นพี่สาวเพชรฝั่งดีไซน์ก็เป็นของเพชรนะครับแล้วฝั่งของเรื่องของวิดีโอ present หรือว่า mood tone ก็จะเป็นของผมมันก็เลยสอดประสานด้วยกันเราก็ support เราก็ได้มีเขาเรียกอะไรเราก็ทำในสิ่งที่ถนัดที่ช่วยเหลือเขาได้ก็
อืม
ขอขอบคุณ ทุกคนเลยนะครับคนไทยทุกคนที่สนับสนุนแบรนด์ภิพัชรามาโดยตลอดนะครับมันเป็นความสุขของเขามากๆความสุขของเขามันก็เลยเป็นความสุขของผมด้วย ทุกการซื้อของคุณหรือการสนับสนุนของคุณมันมีผลต่อการ develop งานต่อๆไปของพวกเรา แล้วมันก็ทำให้เราพยายามเค้นศักยภาพในการที่จะทำอะไรก็ได้ให้แบรนด์ไทยไปอยู่ในสากลโลกให้ได้ต้องขอบคุณตลอด 7 ปีที่ผ่านมาครับแล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปเราก็จะสนับสนุนด้วยกันก็สำหรับคุณผู้ชายที่สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ กับผมจะใส่ได้ไหมถ้าคนอย่างผมฌอห์ณ จินดาโชติใส่ได้
อืมคุณผมใส่ได้
ผมเชื่อว่าคุณก็ใส่ได้ ไงก็ฝากไงแบรนด์ภิพัชราของภรรยาฝากด้วยครับ
เออ ขาบ้านเรา
ก็เน้นธรรมชาติใช่ไหม
เน้นธรรมชาติค่ะใช่เน้นธรรมชาติแต่สิ่งสำคัญก็เลยถึงบอกว่าเพชรก็ไม่ได้อายุน้อยอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยถึงบอกว่าเราก็ต้องมีการ weight แล้วว่าเพชรตั้งใจมากๆเลยกับคอลเลคชันเนี้ยแต่หลังจากเนี้ยเราก็ต้องให้เวลาคุณสามีมากขึ้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันให้มันรู้สึกแบบเอ้ยมีความสุขแล้วก็
อืม
planning ต่อไปในเรื่องของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เพชรอาจจะให้งานเยอะเนาะพี่ฌอนอาจจะให้งานเยอะแต่ตอนนี้เพชรรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยเราควรที่จะมาโฟกัสในเรื่องของเราเองบ้างแล้ว
อืม อืม
เออ
กี่คนดีคะ
ก็ต้องดูเศรษฐกิจด้วย <laughs> ก็ต้องดูงบประมาณนะครับ
ดูคอลเลกชันนี้ว่าขายได้เยอะแค่ไหน
เป็นยังไง feedback เป็นยังไงหรือว่างานแบบงานใหญ่เข้ามาหาเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
เราก็ต้องหาเงินไปด้วยกัน
เนี่ย
เออ
แต่ไปเช็คร่างกายที่ กับคุณหมอเรียบร้อยแล้วพร้อม
ทั้งคู่ครับ
ใช่ค่ะก็คุณหมอบอกว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะแค่ไม่มีปัญหาคือไม่มีเวลา
ใช่ใช่
<laughs> ใช่
เออ
เขาขอแค่ให้เบรกงานหน่อยแล้วก็อย่าเครียดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจน่าจะปีนี้เลยไหมหรือว่า
ก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตนะครับเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ใน part ของเราในสำคัญเราก็ต้องดูทิศทางเศรษฐกิจด้วยว่าเราต้องวางแผนเพราะ
สำคัญสุดใช่ไหม
สำคัญสุดครับอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เกิดมาแล้วทุกอย่างมันไปได้ดีไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคก็ ล่าสุดมามา
ไปอนุโมทนากับเจนนี่
จ้ะ
อ๋อครับครับให้คุณเพชรตอบ
อืม
เล่า
ครับ
อ๋อ
moment นั้นให้ฟังหน่อย
ตอนนี้
ได้ค่ะอ๋อจริงๆแล้วเพชรดีใจมากๆที่แบบได้ไปงานพี่เจนนี่เนาะจริงๆเพชรกับพี่เจนนี่รู้จักกันตั้งแต่ปีแรกๆเลยอะค่ะของภิพัชราก็เนี่ยน่าจะเข้าปีที่8แล้วค่ะสิ่งสำคัญคือเพชรรู้สึกว่าพี่เจนนี่เขามีความมุ่งมั่นอะเขาค่อนข้างรู้ว่าเขาอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เขาพูดกับเพชรตั้งแต่แบบเราไปเจอเขาประมาณ2เดือนที่แล้วอะค่ะเขาก็บอกเพชรพี่จะบวชนะแบบพี่ตั้งใจมากๆเลยและพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พี่แบบมี
อืม อืม อืม
passion หรืออะไรอยากทำกับมันอะเพชรก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายินดีมากๆเลยที่จะไป
ครับ
support จริงๆแล้วพี่เจนนี่บอกเพชรมันเช้ามากเลยนะเขาแบบ5ตี 5 9 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบไปค้างที่สระบุรีเลยแล้วก็ไปร่วมงานบวชของพี่เจนนี่แต่ว่ารู้สึกแบบรู้สึกปิติเอาจริงๆรู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบมันน่าจะได้อะไรกลับมาเพชรเชื่อว่าหลังจากเนี้ยเขาน่าจะแบบ
อืม อืม อืม
มีอะไรใหม่ๆหรือว่าความคิดใหม่
เจอสิ่งที่ดีอืม
ใช่สิ่งที่ดีใหม่ๆอ่ะออกมาเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่จะตัดสินใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้สึกปิติแล้วยินดีกับพี่เจนนี่มาก
ใช่ เขาตั้งใจมากจริง
วันนั้นใน moment หลายคนแบบเพื่อนๆหลายคนน้ำตาไหล
มีน้ำตา
ๆใช่ใช่ใช่
อืม
เออเพชรเป็นไงคะวันนั้น
ใช่ ใช่ก็น้ำตาไหลอ่ะแบบเพราะว่าพี่เจนนี่เขาเหมือนแบบที่ไปบอกพี่ชอนเพราะพี่ชอนบอกว่าแบบเหมือนพี่เจนนี่บอกให้ว่าให้พี่ชอนมาปลงผมพี่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะเกรงใจเพราะว่า
ไม่กล้าเออ
เออเราก็แบบเราเคยบวชมาเรารู้ว่ามันก็ต้องให้คนใกล้ชิดก่อน
อ่า
เราก็ไปอยู่ท้ายแถวเลยแกก็โบกมือเรียก
อืม
แล้วตอนเราก็ตามธรรมเนียมเนาะครับเวลาขลิบผมเราก็จะแบบอนุโมทนาบุญแล้วก็ขออโหสิกรรมไม่ว่าจะแบบชาตินี้ชาติไหนอะไรเงี้ยแกก็แค่บอกว่าฝากดูแลเพชรให้ดีแล้วผมก็รู้สึกว่ามัน
เออ
เขาอวยพรเราเราก็รู้สึกแบบเออเราเห็นความสงบตั้งแต่ตอนยังห่มขาวจนเปลี่ยน
อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบ เออแกตั้งใจแล้วแกผ่องมากแกผ่อง
อืม
ของสวยมาก
มาก อืม
ใน moment นั้นที่เจนนี่ยังฝากดูแลเพชรเลยเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เพชรก็ส่งไปหาพี่เจนนี่ส่วนตัวแหละว่าแบบเอ้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะพี่เจนแบบได้ยินที่พี่ชอนบอกว่าแบบให้ฝากน้องด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ตั้งแต่แบบเอ้ย8 ปีอะแต่มันเป็น8 ปีที่แบบรู้สึกกันพี่เจนนี่ก็ส่งมาว่าแบบเอ้ยเรารู้อยู่แล้วนะว่าเรารักกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกดีใจกับเขามากจริงๆค่ะรู้สึกดีใจกับเขามากจริงๆ
โอเคขอบคุณค
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
่ะอิน
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เสิร์ตนะคะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
เยี่ยมนะครับ